วันนี้ได้มาถวายผลไม้ รสชาติหอมหวาน แด่องค์พระพิฆเนศน้องๆ ด้วยองุ่นและมะม่วงและถวายพวงมาลัย อันสวยงดงามนะครับ นี่สวยงามมาก ขอให้ผู้ที่เข้ามาได้เห็นได้พบได้ขอพรแต่องค์ท่าน ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภถูกหวยรวยหลักล้านงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยเถิด ชันติชันติสันติ เราจะได้มาขอพร จะได้มีบุตรและธิดาเข้ามาหาพระองค์เยอะๆนะ โอเคครับ ให้พรเนาะ ให้พรเขาเด้อครับ